วันนี้เรามากินเป็ดปักกิ่งที่สกาล่าค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ มันต้องดึงผักไปเหรอคะ ทำไม่เป็น อีกอันนี้ เรามาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ โอ้ยจริง นี่นะคะ อ้าวเราตัวไหนกัน ตัวนี้นะคะ เอากล้องอย่างนี้วันนี้ไม่เปิดค่ะ อันนี้นะคะ เมนูแนะนำค่ะ อันนี้เป็ดปักกิ่งนะคะ อันนี้ข้าวหมูมันโถ อันนี้มันโถนะคะ นี่นะกุ้งโรยงาค่ะ
ที่ที่
อันนี้หูหมูแก้วค่ะ เอาพี่เขาหั่นเป็ดปักกิ่งนะคะ นี่นะคะ เอาของเล่นมา ที่เหลือเนี้ยเขาจะไปทำเมี่ยงกับทอดกระเทียมนะคะ นี่คือแผ่นแผ่นของเป็ดปักกิ่งนะคะเนี่ยค่ะ แผ่นยังร้อนอยู่นะคะเนื้อเป็ดที่แล่แล้วนะคะ นี่กำลังจะห่อแล้วนะคะใส่แตงกวากับต้นหอมใส่น้ำจิ้มนิดนึงค่ะ นี้มีผัดแฮมค่ะ กบทอดกระเทียมนะคะ
ได้ดูลิงก์
อันนี้เมนูแนะนำค่ะข้าวหมูมันโถนะคะ
บุฟเฟ่พันเยน บุฟเฟ่ปฏิพันเยนหรือว่าพันเยน
หรือไม่ที่จริงม้าก็แค่
เป็ดเอามาทำเป็นเมี่ยงนะคะ ตอนนี้กินเสร็จแล้วนะคะกำลังจะกลับแล้วค่ะ กลับแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ